สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ ห้า มีนาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและราคาราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์นะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ถึง เก้าสิบแปดจุดศูนย์ห้า จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดห้าเก้า ถึง สามสิบสองจุดหกแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดรัสเซียยูเครนราคาทองคำแกว่งตัวผันผวนบางช่วงนะคะปรับตัวขึ้นไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก่อนจะเผชิญแรงเทขายทำกำไรโดยมีปัจจัยหนุนหลักนะคะสาเหตุการเกิดไฟไหม้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ในยูเครนหลังรัสเซียโจมตีและมีการยิงปะทะกันระหว่างกองกำลังทหารยูเครนและรัสเซียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและไฟไหม้โรงไฟฟ้าดังกล่าวภาพรวมการสู้รบยังคงดำเนินด้านตลาดหุ้นเอเชียปิดลบทรุดตัวลงต่ำสุดในรอบ สิบหก เดือนขณะที่ประธานเฟดนิวยอร์กยืนยันเศรษฐกิจสหรัฐไม่เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจชะงักงันและเงินเฟ้อสูงประกอบกับศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ซี ดี ซี สหรัฐเผยว่าประชากรสหรัฐประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ระดับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ต่ำนะคะพอที่จะไม่จำเป็นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยภายในอาคารทั้งนี้นะคะภาพรวมตลาดนะคะให้ความสำคัญกับสภาวะสงครามยูเครนภาพรวมราคาทองคำทางเทคนิคยังคงเป็นแนวโน้มทิศทางขาขึ้นมีการแกว่งตัวในกรอบกว้างในสภาวะสงครามโดยคาดจะมีแนวรับระยะสั้นนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ ห้า มีนาคมปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ สี่ นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด หก ครั้งในการราคาครั้งที่ หก เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ ห้า มีนาคมปี สองห้าหกห้า ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขายออก สามหมื่น บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ขายออก สามหมื่นห้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สี่ มีนาคมปี สองห้าหกห้า สรุปรวมนะคะของวันที่ สี่ ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ